หลักสิทธิมนุษยชนคือ สิทธิเสรีภาพ เสมอภาค เป็นธรรม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีที่อยู่อาศัย มีอาหารการกิน มียารักษา มีการศึกษา ไม่ถูกทำร้าย มีความปลอดภัย แสดงความคิดเห็น เลือกอาชีพ เลือกคู่ครอง เดินทาง ชุมชนโดยไม่มีอาวุธ ได้รับการปฏิบัติเท่าเทียม ทั้งในศักดิ์ศรีและทั้งในสิทธิ ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่โดนเอาเปรียบ แนวคิดสิทธิมนุษยชนถือกำเนิดมาพร้อมหลักประกันเพื่อความมั่นคงปลอดภัยให้กับมวลมนุษยชาติ ถือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่มนุษย์ควรมีสิทธิ หรือที่ได้มาโดยธรรมชาติพร้อมการเกิดเรียกว่าสิทธิธรรมชาติ ด้วยความเชื่อที่ว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับความมีคุณค่า มีวิถีทางแห่งการดำเนินชีวิตเป็นของตนเอง มีความสามารถในการดำรงตนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่เหมาะสมอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ซึ่งปัจจุบันกระแสเรื่องสิทธิมนุษยชนได้ทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และถูกนำไปใช้ในการเมือง เศรษฐกิจระหว่างประเทศ และการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล เช่นการใช้เหตุผลในเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประเทศหนึ่งมาเป็นเงื่อนไขในการพัฒนาประเทศหรือลงโทษทางเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของนานาประเทศ ปัญหาดังกล่าวมิใช่ปัญหาของประเทศหรือสังคมใดสังคมหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของมนุษยชาติที่ต้องได้รับการแก้ไขร่วมกัน ความหมายของสิทธิมนุษยชน คำว่าสิทธิมนุษยชนเป็นที่รู้จักและถูกใช้อย่างแพร่หลาย นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองยุติลงเมื่อปี พ.ศ. 2488 และได้มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติเป็นต้นมา นอกจากนี้ยังมีคำอื่นที่มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าสิทธิมนุษยชน ปรากฏแพร่หลายอยู่ด้วย เช่น ได้แก่ สิทธิธรรมชาติ สิทธิขั้นพื้นฐาน และสิทธิของความเป็นมนุษย์ เป็นต้น ถึงแม้ในกฎบัตรสหประชาชาติจะได้กล่าวถึงสิทธิมนุษยชนไว้ในที่ต่างๆ หลายแห่ง แต่ก็มิได้ให้คำจำกัดความของคำว่าสิทธิมนุษยชนไว้อย่างใด ถ้าจะแปลความหมายตามตัวอักษร สิทธิมนุษยชน หมายถึง สิทธิของความเป็นมนุษย์ ผู้ที่เป็นมนุษย์ย่อมมีสิทธิดังกล่าว ตั้งแต่เกิดจนตาย โดยปราศจากเงื่อนไขหรือข้อจำกัดของกฎหมาย ก่อนที่จะวิเคราะห์ความหมายของสิทธิมนุษยชนโดยละเอียด จึงมีความจำเป็นต้องทราบความหมายของคำต่างๆ ที่ใกล้เคียง รวมทั้งแนวคิดในเรื่องสิทธิมนุษยชาติเสียก่อน เพราะสิทธิธรรมชาตินั้นได้ถือเป็นบ่อเกิดหรือที่มาสำคัญประการหนึ่งของสิทธิมนุษยชนในปัจจุบัน สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นภาคีสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนแล้วจำนวน 7 ฉบับ จากทั้งหมด 9 ฉบับ ทำให้ประเทศไทยมีพันธะผูกพันในการปฏิบัติตามปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศไทยเป็นภาคี รวมไปถึงข้อตกลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการประชุมระดับโลก โดยองค์กรของรัฐที่มีหน้าที่หลักในการทำงานเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้า